ดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
ไม่ใช่
วันเอาเอาวันนี้หนูจะมารีวิวไข่อะไร ไข่ไดโนเสาร์มาดูนะคะทุกคนว่าของขวัญจะแกะได้ไหม อุ้ยแกะได้จริงๆ เอาใหม่หนึ่งรอบ มาดูนะคะทุกคนนี่ค่ะ หมุนหมุนเลยหมุนเลยหมุนแน่นๆเลย มาดูว่าของขวัญจะเปิดได้ไหม โอ้โอ้โหเก่งไหมคะทุกคน เอาใหม่อีกรอบสิทำไมใครพาทำแบบนั้นน่ะ แกะยังไง เขาไม่ได้หมุนหมุนเหรอ โอ้โห โอ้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 โหมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ มีอะไร มีอะไรในไข่ไดโนเสาร์ เอ้า อะไรอ่ะ
ลม
ไหนเอาให้ทุกคนดูสิ ลูกอมกินแล้วฟัน
ปะผู
เราต้องรู้จักแปรงอะไร
หาง
แปรงฟันให้สะอาด
อะไม่จะดี
ไม่กินแม่กลัวฟันผุ ไม่เอาแม่ไม่กินแม่กลัวฟันผุของขวัญกินเลย ของขวัญกินเลย เอาแม่กลัวฟันผุเนาะ
ที่จับ
กินตับ เอาเปิดอีกรอบนึงให้ทุกคนดูซิว่าของขวัญเปิดได้จริงไหม นี่เนี่ย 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 โอ้โห เก่งสุดๆ
เอามาเอา มา
very good very เยี่ยมมาก
เอามาเอามา
กินตับอยากกินตับ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวยๆเลย ก้มหัวด้วยค่ะ อืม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 หลายทีแท้ทำไมสวยจังอะยิ้มสิวาย